อืม ต้นไม้ฉันงดงามจริงๆเลยเนี่ย อืมกลับจากหอวันแรกก็ตื่นสายเลยนะเราเนี่ยฮะ
ก็เตียงที่เนี่ยแม่มันนุ่มนุ่มกว่าเตียงหออีก หนูก็เลยหลับเพลินไปหน่อย งั้นเดี๋ยวหนูไปเรียนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ไอ้ลูกคนนี้มันกระโดกกระเดกจริงๆเอาแล้วก็รีบกลับนะลูก
วันนี้ไม่ไปมหาลัยเหรอลูก ทำไมแต่งตัวแบบนี้
พอดีผมจะไปสมัครงานที่ร้านอาหารป้ายาดานะครับแม่
เงินที่แม่ให้ไปอ่ะ คงไม่พอใช้สินะ แม่ขอโทษนะลูก
อย่าโทษตัวเองสิครับแม่ เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ครับ นี่สายแล้วงั้นเดี๋ยวคุมขอตัวกันนะครับแม่ สวัสดีครับ ฮัลโหลแก้ม
ฮัลโหลพี่ภูมิ กระเป๋าคอลเลกชันใหม่ออกแล้วว่าอยากได้จังเลยวันนี้เราไปดูกันไหม
ได้สิจ๊ะ งั้นเดี๋ยวขอเป็นช่วงเย็นนะ เดี๋ยวเสร็จธุระเลยเดี๋ยวพี่ไปรอที่วิไล
แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับป้ายาดา
สวัสดีจ้ะ เรียกพี่ก็ได้จ้า นั่งสิจ๊ะ
คือ ผมมาหางานทำนะครับ
ได้สิจ๊ะ เอ๊ะแล้วยี่หมูเป็นไงมั่งล่ะ สบายดีไหม
สบายดีครับ ไม่สบายอย่างเดียวก็ตรงที่ ผมไม่ได้พาเมียมาให้แกดูสักทีนี่แหละครับ
อ้าว ทำไมอย่างนั้นล่ะ
ก็ผมยังไม่เจอคนที่ถูกใจ หรือ อาจจะ เร็วๆนี้แหละครับ
งั้นฉันรับเธอเข้าทำงานกับฉัน ในตำแหน่ง คนขับรถส่วนตัวของฉัน
เออคือ ผมอยากจะขอเบิกเงินล่วงหน้าก่อนได้ไหมครับ
โถนึกว่าอะไรอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ได้สิจ๊ะ นี่จ้ะ
ขอบคุณมากครับ ใช่จ้า พี่ได้งานใหม่เลยนะ เป็นถึงคนขับรถผู้บริหารเลยนะ
จริงเหรอคะ แบบเนี้ยก็น่าจะได้เงินเดือนเยอะน่าดูเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ ขาดเหลืออะไรเรื่องเงินก็บอกพี่ได้นะ เจ้านายพี่เปย์ไม่อั้นเลย
ดีจังเลยค่ะ
ถึงแล้วบ้านพี่
นี่เหรอคะบ้านพี่อ่ะ
ก็ใช่สิจ๊ะ เข้าไปสวัสดีแม่พี่ก่อนสิ ไป
กลับมาแล้วเหรอลูก แล้วนั่นใครอ่ะ
นี่แก้มแฟนภูมิครับแม่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแก้มว่าแก้มขอตัวกลับก่อนดีกว่าค่ะ พอดีว่าแก้มไม่ค่อยโอเคกับที่นี่เท่าไหร่
ดูท่าทางแฟนของลูกอ่ะไม่ค่อยชอบแม่เลยนะ
แก้มเขาเป็นลูกคุณหนูนะครับแม่ อย่าไปถือสาเขาเลยนะครับ
เออ วันนี้เจ๊หน่อยอ่ะเขาโทรมาทวงค่าเช่านา ถ้าเดือนนี้ไม่จ่ายเขาอ่ะเขาบอกจะให้คนอื่นเช่าแล้วนะลูก
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ พักผ่อนนอนหลับให้สบาย แล้วเดี๋ยวภูมิจัดการเองนะครับ ฮัลโหลแก้ม
ฮัลโหลพี่ภูมิ วันเนี้ยเลิกเรียนพาแก้มไปกินชาบูหน่อยได้ไหมอะ พี่ภูมิ พี่ภูมิฟังอยู่หรือเปล่าคะ
เอ่อ แก้ม ช่วงนี้พี่ต้องใช้เงินเยอะน่ะ เอาไว้คราวหน้าได้ไหม แล้วถ้าเงินเดือนพี่ออก แล้วพี่จะพาไป
ไหนพี่บอกว่ามีเจ้านายดีไง ทำไมพี่ไม่เบิกเงินมาก่อนล่ะ
พี่เกรงใจเขาน่ะ เออ แค่นี้ก่อนนะแก้ม เจ้านายพี่มาแล้ว
รอนานไหมจ๊ะภูมิ เดี๋ยวเรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวลูกสาวพี่เขาออกมาเห็น
พี่มีลูกสาวด้วยเหรอครับ
มีสิจ๊ะ แกเพิ่งย้ายจากหอมาอยู่บ้านน่ะ ภูมิไม่ต้องห่วง เดี๋ยวถึงเวลาพี่จะแนะนำให้ภูมิรู้จัก
ครับ เราไปกันนะครับ
ไปจ้ะ
ทำไมพี่ภูมิกับเจ้านายดูสนิทกันจัง ที่สำคัญนะ เสียงคุ้นมาก แม่ วันนี้หนูไม่กลับนะ หนูว่าจะไปนอนบ้านยายอะ
ได้สิจ๊ะ ดูแลตัวเองด้วยนะลูก แล้วก็บอกคุณยายด้วยว่าแม่คิดถึง
จ้ะ หนูไปก่อนนะ
ฮัลโหลภูมิ วันเนี้ยภูมิมากินข้าวบ้านพี่นะ พอดีว่าลูกสาวพี่อ่ะเขาไปนอนบ้านคุณยายน่ะ
ต้องการคนกินข้าวด้วย และไม่ต้องการคนนอนเป็นเพื่อนด้วยเหรอครับ
อืม ถ้าพี่ต้องการทั้งสองอย่าง ภูมิเป็นให้พี่ได้ไหมจ๊ะ
เจอกันวันนี้ แล้วผมจะบอกนะครับ
จ้า กินเยอะๆนะ
ดื่มน้ำก่อนไหมครับ
อืม น้ำนี่หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ อืมภูมิ เดี๋ยววันเนี้ยเราไปหาของอะไรอร่อยอร่อยทานกันนะ แล้วก็ไปหาของหวานกินกัน
ได้สิครับ
น่ารักที่สุดเลย เออภูมิ นี่ อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายของเดือนนี้
มันจะไม่มากไปหรอครับ
อืม มันไม่มากไปหรอก รับไปเถอะพี่ให้
ขอบคุณมากนะครับ ที่ดีกับผมเหลือเกิน
ภูมิ ภูมิ ภูมิเป็นอะไรหรือเปล่า
ผมรักพี่นะครับ
รักคนนู้นรักคนนี้มีความสุขจังเลยนะคะพี่ภูมิ
แก้ม
นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้ว
นี่พี่ภูมิ แฟนแก้มเองค่ะ
จริงเหรอภูมิ เนี่ยแก้ม ลูกสาวพี่ ที่พี่เล่าให้ฟังวันนั้นไง
แก้มเป็นแฟนผมครับ แต่ผมอธิบายได้นะครับ
เจ้านายที่พี่บอกว่าเปย์เก่งๆเนี่ย ที่แท้ก็เป็นแม่แก้มนี่เอง เอาเงินแม่มาเปย์ให้ลูก ถ้าไม่เลวจริงนี่ทำไม่ได้นะคะ
นี่ภูมิหลอกพี่เหรอ
แก้ม พี่ขอโทษสำหรับเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมด แต่พี่ รักพี่ยาดาจริงๆ
พี่รักคุณแม่หรือว่าพี่รักเงินคุณแม่กันแน่ เป็นไปไม่ได้ที่พี่จะรักคุณแม่จริงๆอะ
พี่รักพี่ยาดาจริงๆ แต่เวลาที่พี่อยู่ใกล้แก้ม พี่รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลย เราจบกันแค่นี้เถอะแก้ม
ภูมิ แต่พี่ทำลายลูกตัวเองไม่ได้ แก้ม แม่ขอโทษ เดี๋ยวแม่จะเป็นฝ่ายไปเอง
ฝนตกหนักขนาดนี้พี่จะไปไหน ผมไม่ให้พี่ไปไหนทั้งนั้นอ่ะ ผมรักพี่ ผมต้องการจะอยู่กับพี่
พี่ภูมิ ไม่จริงอะ เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปแล้วแก้ม แก้มจะเกลียดพี่ก็ได้นะ แต่แก้มอย่ากีดกันความรักของพี่ กับพี่ยาดาเลยนะ
แม่คะ หนูดีใจนะคะ ที่มีผู้ชายมารักแม่จริงๆแบบพี่อะ เดี๋ยวหนูจะกลับไปอยู่หอ
แก้ม
ตั้งแต่คุณพ่อตายอะ แก้มก็มีแม่อยู่แค่คนเดียว ฝากดูแลดวงจันทร์ของแก้มด้วยนะคะพี่ภูมิ โชคดีค่ะ